สวัสดีครับ ผมหมอนัทอัครินทร์ พึ่งบุญอยุธยานะครับ หรือพบกันใน Channel YouTube นะครับ ของอาจารย์นัทอัครเทพพยากรณ์นะครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้หมอนัทด้วยนะ จะได้มีแรงในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้ก็มาต่อกันกับราศีมังกรนะครับสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกรตั้งแต่วันที่ 16 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์นะครับ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ปี 64 นะครับ ก็เป็นในศาสตร์ของไพ่ยิปซีบวกกับไพ่จักรพรรดิพม่านะครับ ก็คือเป็นการผสมผสานควบรวมเพื่อให้ความแม่นยำมากขึ้นนะครับ วันนี้ก็จะมา พูดกันถึงชาวราศีมังกรในเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคสุขภาพโชคลาภข้อควรระวังนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ สถานการณ์ปัจจุบันของชาวราศีมังกรนะครับ ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ควีนเหรียญนะครับ ประกบกับ แจ็คข้าวหลามตัดนะครับ ก็ต้องบอกว่ามีกระแสการเงินเข้ามานะครับ ได้เงินก้อนใหญ่มีโอกาสได้โบนัส ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนนะครับรวมถึงในเรื่องของการเงินโดยตรงเนี่ยก็ต้องบอกว่า กระแสการเงินดีเลย แต่มีรายจ่ายนะครับที่ค่อนข้างสูงตามมาด้วยเหมือนกันนะครับ แต่ข้อดีก็ยังมีให้ใช้จ่ายเหลือๆนะครับ ส่วนในเรื่องของต่อไปเป็นเรื่องของ เพื่อนนะครับ ก็ขึ้นมาเป็น The Star บวกกับไพ่3โพธิ์แดงนะครับ ก็ต้องบอกว่า มีโอกาสที่จะได้พบปะเพื่อนๆนะ อาจจะเป็นการ รียูเนียน เป็นช่วงที่มีปฏิสัมพันธ์ที่ดี มีปาร์ตี้ มีเจอเพื่อนๆกลุ่มใหญ่ๆ อาจจะเป็นเพื่อนที่ทำงานเก่า เพื่อนที่เคยเรียนด้วยกันนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขนะครับ ในช่วงเวลานี้เนาะ พันธุพ่อแม่พี่น้องนะครับ ในตำแหน่งต่อไปขึ้นมาเป็น9ถ้วยนะครับ ก็ ประกบกับแจ็คโพแดงนะครับ ความหมายก็ต้องทายว่ามีโอกาส ได้ไปเที่ยวครับ เพราะว่าตำแหน่ง The Fool ขึ้นมาที่เรือนสุภะนะครับ ความหมายของไพ่ The Fool เนี่ยหลักๆ คือเป็นช่วงที่ชีวิตลันลาเนาะ บวกรวมกับ พันธุนะครับ ก็ต้องบอกว่ามีโอกาสได้เดินทางกับครอบครัวนะ พ่อแม่พี่น้องครอบครัวแฟนบุตรนะครับ มีโอกาสไปลันลาไปต่างจังหวัด หรือ เจอกันแบบว่ามีงานสังสรรค์นะครับ รื่นเริง ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขนะครับ แต่ในเรื่องของปุตตะ ปุตตะหมายถึงบุตรนะครับ รวมถึงบริวารนะ ก็ต้องบอกว่าอาจจะสร้างปัญหาให้นะ อันนี้ก็ต้องระวังกันนิดนึงครับ แต่ปัญหาทั้งหลายทั้งปวงแล้วเนี่ย ก็จะสามารถแก้ไขคลี่คลายไปในทางที่ดีได้นะครับ ส่วนในเรื่องของอริปัญหาอุปสรรคโดยตรงเนี่ย มีการใช้จ่ายเงินค่อนข้างสูงนะครับ แต่โดยรวมเนี่ยประกบมาเป็นไพ่กับ คิงโพแดงนะครับ ความหมายก็ ต้องบอกว่ายังมีกระแสการเงินถืออยู่ในทางที่ดีครับ ถึงแม้จะมีรายจ่ายค่อนข้างสูงนะครับ แต่ก็ยังมีสามารถ support ในสิ่งต่างๆได้นะครับ ส่วนในเรื่องของแฟนเนาะก็ต้องบอกว่าอาจมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันนะในช่วงนี้ ส่วนคนโสดเนี่ยครับ ช่วงนี้ก็ต้องทายว่าอาจจะยังโสดต่อไปนะครับ ส่วนในเรื่องของหุ้นส่วนก็ไม่ค่อยดีช่วงนี้ถ้ามีปัญหาอะไรกันทางที่ดีอาจจะค่อยๆ เจรจาคอมโพรไมซ์กันไปนะครับ ส่วนในเรื่องของ อริปัญหาอุปสรรคที่กำลังจะผ่านไปนะครับ ก็เป็นเรื่องของการงานครับ ก็ต้องบอกว่าปัญหาจากการงานทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยกำลังจะผ่านไปแล้วอดทนอีกนิดเดียวนะครับ ก็ เรื่องไม่ดีเป็นเรื่องของงานหนักงานเหนื่อยที่ผ่านมานะครับ จริงๆก็ต้องพูดถ้าโยงกลับไปที่ใบแรกอย่างเงี้ยครับ ความเชื่อมโยงจริงๆแล้วเนี่ย มีผู้ใหญ่เห็นในสิ่งที่เราทำก็ได้นะ ก็เลยทำให้เราเนี่ยได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนได้แตะเอียได้โบนัสในช่วงที่ เกิดขึ้นในเดือนนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่า ปัญหาอุปสรรคทั้งหลายกำลังจะคลี่คลายไปแล้วแหละ งานหนักงานอะไรที่ผ่านมาคือมีผู้ใหญ่มีคนเห็นในสิ่งที่เราทำนะครับ ก็งานปัจจุบันเป็นยังไงบ้าง ก็ต้องบอกว่า ดีงามครับ ผู้ใหญ่เนี่ยเห็นในสิ่งที่เราทำนะ แต่ก็จะมีข้อเล็กๆน้อยๆที่อาจจะยัง ไม่พอใจไม่ปลื้มในสิ่งที่เรา ทำบ้างนะครับ แต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะ ในองค์รวมก็ยังถือว่าเราเนี่ย ผู้ใหญ่เห็นแหละในสิ่งที่เราเอาง่ายๆคือเขามองเห็นความดีความชอบของเราบ้าง ถึงแม้ว่าอาจจะยังไม่มี ข้อถูกใจทั้งหมดนะครับ มันก็จะมีแบบว่าขัดหูขัดตาเขานิดนิดหน่อยๆ แต่สามารถผ่านไปได้ครับ โดยองค์รวมก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาดีๆนะสำหรับคนที่เกิดในราศีมังกรครับ ก็ ยังไง ฝากเลขเด่นนะครับ ให้แนะนำเนาะ มี0ครับ1ตัวเนาะกับเลขอะไร กับเลข3แล้วกันครับ03นะก็ลองไปตั้งรหัสนะครับ เปลี่ยน password อะไรลองดู แล้วก็รวมถึงแบบ ถูกโฉลกประมาณนี้ครับ ก็ ฝาก เพจ แล้วก็ฝาก YouTube Channel นะครับของหมอนัทนะครับอัครเทพพยากรณ์นะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามนะครับ หมอนัทจะได้มีแรงทำคลิปต่อๆไปเนาะยังไงหมอนัทยังรับดูดวงนะครับ ส่วนตัวนะครับ สามารถ direct message เข้ามาหรือโทรมาเลยก็ได้นะครับ ที่เบอร์ 0912219422 นะครับ ครับวันนี้สำหรับวันนี้ขอบพระคุณครับ